สวัสดีค่ะ คนวันพุธ วันพุธดวงรายสัปดาห์ 23-29 กุมภาพันธ์ 67 ดูดวงกันซิยังไง งองแงงงอแงงี่เง่า งองแงงงอแงงี่เง่าเอาแต่ใจ จริงๆอาจารย์ก็ว่าดีแหละ เอาแต่ใจตัวเองเนี่ย ทำตามใจตัวเองหาความสุข หันหลังให้กับความวุ่นวายไม่เอาใครทั้งสิ้น ใครจะง้อกูก็ไม่สนอะ ใครจะง้อกูก็ไม่เอาละอะไรอย่างเงี้ย ความรักไม่ค่อยดี ความรักไพ่แบบเนี้ยมีโอกาสเลิกราหย่าร้าง แล้วคนวันพุธรู้สึกว่าไม่เอาแล้ว พอแล้วจบแล้วคนเก่ากลับมาตายลังไปไหนไม่รอด เพราะฉะนั้นคนที่มีปัญหากันอยู่คิดดีๆว่าจะเอายังไง บ้าการบ้างานหรืออะไรขนาดไหน อย่าลืมแบ่งปันเวลาสำหรับคนที่เรารักด้วย สำหรับคนโสดอาจารย์มองว่าไม่ เก่ากลับมาฉันก็ไม่เอา ใหม่เข้ามาฉันก็ไม่เปิดใจ เพราะฉะนั้นอาจารย์มองว่าถ้าเราอยู่กับ comfort zone อยู่กับพื้นที่ปลอดภัยหรืออยู่กับตัวเองแล้วเรามีความสุขก็อยู่คนเดียวไปก่อนสบายใจกว่า โอเค ความรักตามนี้ แต่ถ้าใครอยากเสริมเสน่ห์ก็แนะนำเป็นสีผึ้งนะ สีผึ้งทาปาก ความรักใครที่มีปัญหาเราคิดจะรักใคร่กลมเกลียวสามัคคีก็นี่พญานาคนะ ชุดเนี้ยมันจะมีทั้งหมด4อย่าง 4 อย่าง 399 บาทจัดส่งให้ฟรี พยัญพ่อปู่ศรีสุทโธ พญานาคนะ แล้วก็สีผึ้งอิ่นคู่ เสริมเมตตากับเสริมการเงินสีผึ้งเนี่ยเสริมเมตตาทาปาก ไม่ใช่แค่เรื่องของความรัก แต่การเงินการงานการเจรจาค้าขายได้หมด พญานาคมีกินมีใช้ไม่ติดขัดเสริมโชคลาภเสริมการเงินใครเก็บเงินไม่อยู่ควรบูชา แล้วไพ่แบบเนี้ย มันเกี่ยวข้องกับเรื่องของการเงินด้วย นี่คือสิ่งที่อาจารย์จะพูดต่อไปว่าทำไมถึงต้องบูชาพญานาค เก็บเงินไม่อยู่ ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ล้มละลาย เป็นไพ่ขาดทุนนะ อาจารย์จะต้องเตือนคนวันพุธนะ 1. อย่าใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่ายฟุ่มเฟือย 2. อย่านะ นิสัยลูกคุณหนูคุณนายเนี่ยเอาไว้ก่อน อยากได้อะไรต้องได้ ไม่มีก็กู้ ไม่มีก็ผ่อน อันนี้ด้วยรักและปรารถนาดี ไพ่ขึ้นแบบนี้ อย่ารีบร้อนเป็นหนี้ อย่ารีบร้อนกู้ รวมไปถึงการลงทุนที่มีความเสี่ยง หลีกเลี่ยงทุกกรณี แล้วก็ประเด็นสุดท้าย เดินตามทวงตังค์ อย่าให้ใครยืมตังค์นะจ๊ะ เพราะว่าอะไรดูดิ เหนื่อยไหมล่ะ แบกทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยภาระค่าใช้จ่ายเนี่ยเหนื่อยนะ เตือนแล้วนะ เรื่องการเงิน อย่ารีบร้อนเป็นหนี้ อย่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือย อย่าลงทุนที่มีความเสี่ยง แล้วอะไรที่ไม่จำเป็นตัดทิ้งไป ถึงบอกไงว่าสมควรจะต้องมีพญานาคนะ สมควรจะต้องมีสีผึ้งนะ เพราะไพ่แบบเนี้ย โอ้โห พูดจาอะไรให้มันได้เงิน ทวงหนี้ก็ให้ได้คืนอย่างเงี้ยสำเร็จ ใครที่รอยอดรออะไรอยู่ช่วงนี้ก็อาจจะต้องทำใจหน่อย ทำบุญกับขอทาน ทำบุญกับเด็กกำพร้า เงินแก้ได้ด้วยเงินนะ การเงินใครติดขัดช่วงนี้เจอขอทานก็ให้ไปเลย 5 บาท 10 บาท คนเร่ร่อนคนจรจัดสถานสงเคราะห์หรือเด็กกำพร้าแก้กรรม <coughs> สุขภาพ ออฟฟิศซินโดรม ปวดต้นคอบ่าไหล่หลังปวดท้ายทอยนะ นิ้วล็อกนะ แล้วก็ปัญหาที่เกี่ยวกับขาเข่าเท้าอาจจะมีอุบัติเหตุที่ทำให้เจ็บขาเจ็บเข่าเจ็บเท้า เรื่องของการงาน การงานเนี่ยปริมาณงานเยอะเหนื่อยหักโหม อาจารย์ก็จะบอกว่าถ้าเราจำเป็นต้องง้อใคร ให้เราทำงานได้ง่ายขึ้น หรือเราจำเป็นต้องง้อเขา เพื่อให้เราได้แบ่งเบาภาระ หรือกระจายงานไปที่คนอื่นบ้าง ไปตามมันมาช่วยทำงานค่ะ อย่ารับบทนางแบก แล้วอย่าทำตัวเป็นคนสำคัญ คุณวันพุธเนี่ย ถ้าคิดว่าตัวเองสำคัญนะ เหนื่อยตายหลังหักถ้าขาดฉันไปเขาตายแน่ ถ้าขาดฉันองค์กร หยุด หยุด ทำงานตามเงินเดือนค่ะ ถ้าเงินเดือนน้อยเนี่ย ถ้าเงินเดือนมันน้อยเนี่ย แล้วงานเยอะเนี่ย ลาออกไปหางานใหม่ค่ะ คนทำธุรกิจก็เหมือนกัน ประหยัดค่าใช้จ่าย อะไรตัดได้ตัด หรือว่าถ้าทำแล้วมันได้ไม่คุ้มเสีย ไปทำอย่างอื่นก่อน เพราะไพ่แบบเนี้ยไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ใครจะดูดวงส่วนตัวเช็คดวงส่วนตัวทักมา เลขเด่นเลขมงคลคือ 105 แล้วอย่าลืมว่านะ อาจารย์ยังมีวอลเปเปอร์อยู่นะ กำหนดทิศทางชีวิตในปีนี้ ใครอยากได้วอลเปเปอร์มือถืออะ lock screen อะนะเสริมดวงได้ยังมีอยู่เริ่มต้น 239 บาท ดูดวงส่วนตัว 1 คำถามเริ่มต้น 39 บาท พญานาคฝากไว้ สีผึ้งฝากไว้ ชุดนี้ 399 หรือจะเอาแค่สีผึ้งก็ 199 บาท หรือพญานาคอย่างเดียวก็ 239 บาทนะ เป็นกำลังใจให้กันนะ สวัสดีค่ะ